สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหยียดยืดร่างกายในส่วนของสะโพกนะคะ ในส่วนของข้อต่อในส่วนข้อที่ใหญ่ของร่างกายเลยนะคะ เขาคือข้อต่อสะโพกค่ะ คราวนี้เวลาเราจะฝึกความยืดหยุ่นเขาในส่วนข้อต่อสะโพกนะคะ นั่นคือเราต้องฝึกในท่าที่มันเป็นส่วนล่างในส่วนขาของเรานะคะ ส่วนขาส่วนสะโพกนะนำจะให้ทำในท่า Warrior ค่ะ เรามาทำท่า Warrior 2 กันค่ะ Warrior 2 นะคะ กางขาประมาณ 3 ช่วงไหล่เลยค่ะ เพราะต้องการความกว้างเนาะนำงอเข่าฝั่งนี้ก่อน สังเกตเข่านะคะ ข้างที่เข่าข้างที่งอเนี่ยจะไม่เลยปลายเท้า เพราะว่าในการฝึกโยคะเนี่ยต้องการฝึกความยืดนะคะ ความยืดหยุ่นของร่างกายโดยที่น้ำหนักไม่ลงข้อต่อนะคะ ถ้าน้ำหนักลงข้อเข่าเนี่ยนำมองว่ามันจะเป็นการเทร่างกายเทน้ำหนักให้มันไปที่ข้อต่อในส่วนสำคัญของร่างกายเกินไปนะคะ เวลานำให้ผู้ฝึกฝึกเนี่ยนำจะไม่ให้น้ำหนักลงเข่าเลย เพราะว่าต้องการ save เราต้องการใช้งานเขาในระยะยาวนะบอกผู้ฝึกของนำแบบนี้หลายๆคนเนาะ Warrior 2 นะคะ คือ งอเข่าฝั่งหนึ่งนะคะ ขาหลังยืดตึงแล้วยืดแขนตึงๆตรงๆค่ะ มองในด้านมองมือในด้านฝั่งที่เข่างอนะคะ แล้วยืดกลับมา ตอนนี้เรากำลังใช้ข้อต่อสะโพกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อตรงในส่วนของขาหนีบ และก็หลังจากนี้ค่ะ จะเป็นในรูปแบบความกว้างแบบนี้ของการลงตรีโกณนี่คือยาก เพราะว่าเป็นขาที่กว้างนะคะ ค่อยๆไหลตัวลงไปค่ะ มือด้านบนกับมือด้านล่างคืออยู่เส้นเดียวกัน เราดูร่างกายเรานะคะ ว่าเราไปได้แค่ไหน แล้วกลับขึ้นมาค่ะทำขาอีกฝั่งหนึ่ง เวลาเราฝึกโยคะนะคะ เรา ดูร่างกายของเราค่ะ ว่าเราไหวไหม เราตึงไหม ถ้าไม่ไหว ถ้าตึงเกินไป หยุดที่ตรงนั้นนะคะ เพราะการไปต่อคือการนำไปสู่ความบาดเจ็บ เวลาเราฝึกโยคะเนี่ย ฝึกแล้วเนี่ยให้เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถฝึกได้แบบนี้ในทุกๆวัน การฝึกทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่ควรทำมากกว่าการฝึกท่ายากๆแล้ว เจ็บขาเจ็บแขนแล้วหยุดไปเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นวันไหนเรารู้ตัวเราว่าเจ็บตึงเปี้ยสุดๆแล้ว หยุดฝึกและทำท่าอื่นๆนั่นไม่ได้ให้หยุดเลยนะ ให้ทำท่าอื่นๆค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราจริงๆแล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะ ออกกำลังกายและยืดหยุ่นแบบธรรมดาธรรมดาโดยไม่หักโหมทำทุกวันค่ะ จริงๆไอ้คำว่าท่าที่ไม่หักโหมเนี่ยมันคือไปเพื่อจะสู่ท่ายาก จริงๆท่ายากนำจะบอกเลยว่าเราทุกคนสามารถทำได้เพียงแต่ว่าร่างกายเรามันยังไม่เหยียดยืดมันยังไม่ยืดหยุ่น มันไม่มีกล้ามเนื้อเพียงพอที่จะรับน้ำหนักตัวเองได้เท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วทุกคนสามารถทำท่าต่างๆ ฝึกท่าต่างๆของโยคะได้ค่ะ ขอให้เรามีเวลาในการฝึกกับเขานะคะตอนนี้เราจะมา Warrior 2 ฝั่งเจ้าขานี้กันบ้างนะคะ ยืดขากลางค่ะ Warrior Two จะใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าตรีโกณเพราะว่าเวลางอเข่า ฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยขาอีกข้างหนึ่งที่ยืดเนี่ยจะต้องตึงๆตรงๆให้ได้ด้วยนะคะเข่าที่งอเหมือนเดิมเข่าไม่เลยปลายเท้าแขนยืดตึงๆแล้วหน้าของเรามองมือฝั่งที่เข่างอนะคะลำตัวเปิดออกมาด้านหน้านะคะด้านหน้า เหมือนนำหันเข้าหาเหมือนนำหันตัวเข้าหากำแพงอะค่ะตัวนำจะต้องพิงเข้ากำแพงเลยนะคะตัวด้านหน้าเนาะ หายใจเข้ายืดขึ้นไปที่ตรีโกณต่อนะคะค่อยๆลงการลงตรีโกณเราต้องการเหยียดยืดเส้นแฮมสตริงนะคะแล้วก็สีข้างร่างกายด้านข้าง สังเกตข้างที่ลงฝั่งนี้ถ้านำถ่วงน้ำหนักลงและนำแด่นขาของนำ ให้เป็นเส้นให้เป็นตรงแต่ว่าแอ่นไปข้างหลังนะคะนำจะเรียกขาแด่นเนาะมันจะแอ่นไปข้างหลังเนี้ยค่ะไม่เอานะคะกลับมานิดๆที่การงอเข่านี้กลับมาเล็กๆนะคะแล้วกล้ามเนื้อขาส่วนบนเนี่ย ถ้าเป็นฝั่งนี้นะคะคือหมุนออกหมุนออกนอกร่างกายหมุนไปทางด้านข้างหมุนออกหมุนกล้ามเนื้อเนาะแต่โดยที่สภาพของเท้ายังคงกดพื้นไว้แบบนี้ตัวเท้าไม่ได้หมุนนะคะตัวนิ้วเท้าไม่ได้หมุนออกไปตามกดพื้นไว้แน่นๆใช้แรงขาแน่นๆนะคะแล้วเปิดกล้ามเนื้อจริงๆไม่ต้องใช้มือมันคือคำสั่งของร่างกายนะคะโยคะมันเป็น body sensing นะคะเป็นแบบอยู่ตรงนี้แต่ว่าขาฉันเป็นอย่างนี้แขนฉันเป็นอย่างนี้ตัวฉันเป็นแบบนี้นะคะมันใช้เซนส์ในการรับรู้ในส่วนต่างๆของร่างกายนี่คือเรื่องดีของการทำสมาธิเลยนะคะ หายใจเข้าลงค่ะเหมือนเดิมเห็นไหมนำแอบงอเข่านี้นำเล็กๆกล้ามเนื้อต้นขาของนำเปิดออกในรูปแบบนี้นะคะอันนี้คือตรีโกณแบบยากนะคะแบบขากว้างแบบยากแต่ในทุกท่าของนำตอนนี้นะคะเวลานำให้ทุกคนลงเนี่ยนำจะไม่เน้นว่าเราต้องลงไปจากนิ้วเท้าเนาะนำจะให้อยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะแล้วหายใจเข้ายกตัวขึ้นมา ยืดนะคะนี่คือการ ทำให้ข้อต่อสะโพกเราแข็งแรงและนอกจากข้อต่อสะโพกแข็งแรงแล้วท่านี้จะสังเกตได้ว่านะคะเส้นแฮมสตริงหลังขาของเราก็จะยืดเหยียดดีด้วยแล้วดันไปจบด้วยตรีโกณอีกตรีโกณคือการยืดนะคะสีข้างในส่วนตรงนี้จะสังเกตเพราะว่าอะไรทำไมนำถึงเรียกว่าการยืดหนักมากเวลาที่ นำลงอันนี้นำคือจะลงฝั่งนี้นะคะนิ้วเท้านำก็จะหันไปทางฝั่งที่จะลงเนาะหันไปฝั่งนี้มือยืดลง สังเกตร่างกายนะคะ สีข้างด้านนี้ถูกยืดหนักมากสีข้างด้านนี้ถูกหดถูกงอเก็บกลับเข้ามาหนักมากดูร่างกายเราสองส่วนเนาะและเจ้าขาในฝั่งที่เจ้าของร่างยืนอยู่เนี่ยเหยียดตึงตึงมากตึงตรงมากนะคะแล้วมือ เป็นเส้นตรงเดียวกันมือไม่อยู่แบบนี้ไม่ไปแบบนี้นะคะมือ สองมือขวาซ้ายแขนคือเส้นตรงเดียวกันแล้วยืด แล้วท่านี้สังเกตเวลาขึ้น นำยกตัวขึ้นมา ยกขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ใช้มือค่อยๆ balance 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 ขาขึ้นมาไม่เอา ยกขึ้นมาเลย การยกตัวในรูปแบบนี้คือการใช้หลังค่ะ ใช้กล้ามเนื้อในส่วนหลัง ทำฝั่งนี้บ้าง การยกตัวในขึ้นมาในฝั่งนี้เห็นไหมคะนะไม่ใช้มือด้านล่างช่วย ยกยกยก ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ใช้กล้ามเนื้อหลัง ค่อยๆดึงร่างกายขึ้นมา จากที่เขาลงอยู่ ในหนึ่งท่าของโยคะนะคะ เราจะได้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย ได้เส้นเอ็นส่วนต่างๆของร่างกายมากมายก่ายกองไปหมดเลยค่ะ บางทีการที่นำคลิกเขียนหัวคลิกหัวไว้ที่ว่าวันนี้เราดูเรื่องอะไรเราทำอะไรนะคะ แต่ผู้ฝึกค่ะสังเกตเองได้ว่าเวลาที่เราฝึกจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ท่าอะไรมากกว่า ที่เราตั้งใจจะฝึกเยอะเลย เราได้กล้ามเนื้ออะไรเยอะแยะมากมายเลยได้ความเหยียดยืดเส้นเอ็นอะไรทั่วร่างกายเลยจริงๆโยคะนะคะในหนึ่งท่านำมองเนาะแม้แต่กระทั่งท่าที่เป็น sitting sequence แม้แต่ท่านั่งนะคะ ก็จะ ได้ประโยชน์ทั่วร่างกายเลยค่ะ คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะขอแค่ให้ได้ทำนะคะ โยคะนี่เป็นเพียงแค่ขอแค่ให้ได้ทำขอแค่ให้ได้ฝึกขึ้นมานะคะ ร่างกายทั้งร่างได้ประโยชน์หมดเลยในทุกท่าค่ะ วันนี้เป็นท่ารวมผสมเนาะที่ทำให้สะโพกยืดหยุ่นขายืดหยุ่นแต่จริงๆแล้วได้ทั้งตัวได้มันเป็น body balance มัน sensing ของเราทางร่างกายนะคะ เราได้ทั้งตัวฝึกโยคะกันเป็นประจำสม่ำเสมอในทุกๆวันนะคะ แล้วร่างกายของเราจะแข็งแรงค่ะ เราจะแข็งแรงมากๆในทุกส่วน ทุกระบบการทำงานของร่างกายนำพูดเลยว่าดีหมดทุกระบบแล้วเราจะ ไม่ป่วยง่าย ๆนะคะ เราจะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ไม่ต้องพึ่งพาหมอ ไม่ต้องพึ่งพายารักษาโรคหรือโรงพยาบาลเราตัด การพึ่งพาของเราส่วนนี้เพื่อเอาตรงนี้ไปช่วยเหลือคนอื่น ๆ ที่เขายังไม่รู้ดีกว่านะคะ เราตัดตรงนี้ออกไปแล้วเรามาทำตัวให้แข็งแรง แล้วเอาความรู้แบบนี้ไปพูดให้คนอื่น ๆ ฟังต่อว่าเฮ้ยฉันฝึกแล้วฉันได้ความแข็งแรงแบบนี้นะ ลองดูค่ะ ลองค่อยๆ ฝึกโยคะดูนะคะ โยคะฝึกทุกวันฝึกเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทำให้ร่างกายแข็งแรงแน่นอนค่ะ